สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เรามีโอกาสได้มา เยี่ยมไร่หอมของคุณพ่อเติมนะคะ เดี๋ยวคุณพ่ออยู่ตรงนี้แล้วเรามาทำความรู้จักคุณพ่อกันเลยค่ะ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะคุณพ่อ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ จากปลาทองนะคะ วันนี้คุณพ่อแนะนำตัวกับท่านผู้ชมเลยค่ะว่าอยู่ที่ไหน
ไอผมนายเติมคำพลแสน ซึ่งอยู่บ้านโนนผาสุกหมู่ที่10ตำบลหนองไฮอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับ
ปกติเนี่ยที่พ่อเคยทำมานะคะ ได้ผลผลิตต่อไร่เท่าไหร่คะพ่อ
ต่อไร่
ค่ะ
ผมจะพูดแบบนี้เลยเนาะ
เอาต่อแปลง
ผมจะพูดแบบเป็นแปลงเลยแปลงนี่
ต่อแปลงค่ะ
นี่เห็นเลยนี่มันมี6แป๊บนะครับ แป๊บหนึ่งมันไอ้6แป๊บนี่มันได้50สองด้านนี่มันก็ได้ไม่ต่ำกว่า 100
ประมาณ 24 เมตร
ค่ะ แล้วพ่อรู้จักปลาทองได้ยังไงคะช่วยบอกท่านผู้ชมหน่อยนะคะ
ไอ้พ่อลูกสาวลูกชาย อาทิตย์นี่ เขาอยู่กับเพื่อนเขา มาแนะนำพ่อก็เลย มาลองดูว่าเขาว่ามันดี
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวขอเชิญน้องอาทิตย์เลยนะคะ เชิญค่ะ อาทิตย์รู้จักปลาทองได้ยังไงคะ
ก็รู้จักต่อจากพี่บอลเนี่ยนะครับ
ค่ะพี่บอลใช่ไหมคะพี่บอลแนะนำตามดูผลงานของปลาทองว่ามาดูว่าต้นหอมแปลงนี้นะคะ
ครับ
จะได้ขั้นต่ำคือ 100 กิโลกรัมหรือมากกว่าไปเท่าไหร่นะคะ แล้วเรามาติดตามผลงานอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณพ่อเติมนะคะ แล้วก็น้องอาทิตย์มากค่ะไว้เจอกัน
ครับ ครับครับ
วันที่เก็บผลผลิตนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะจากครั้งที่แล้วนะคะที่เราได้เจอกันคือการลดต้นทุนในการใช้ ตัวปลาทองนะคะ คือเดิมของเดิมที่คุณพ่อเคยใช้ตัวปุ๋ยนะคะ ก็คือต่อไร่นี่อยู่ที่ 7,000 บาท
ครับ
และหลังจากที่มาใช้ปลาทองนะคะ ตั้งแต่ตัวปลาทองเม็ดแล้วก็ตัว ปลาทองน้ำแล้วก็ตัวไล่แมลงนะคะ ก็จะเหลืออยู่ที่ 3,700 บาทต่อไร่นะคะ ลดต้นทุนไปมากกว่าครึ่งนะคะ แล้วคุณพ่อพอใจไหมคะกับ
ครับพอใจเพราะ
ต้นทุนที่ลดลง
ครับลดลงครึ่งต่อครึ่งนะครับ
ค่ะ แล้ววันนี้เรามาดูผลงานกันนะคะ ว่าปลาทองจะเก็บผลผลิตได้มากน้อยแค่ไหน คุณพ่อนัดเก็บกี่โมงคะ
ก็ประมาณบ่าย 3 โมงนะครับ
บ่าย 3 โมงนะคะ ขณะนี้ก็คือบ่าย 2 นะคะ
บ่าย 2
อีกประมาณ 50 นาทีเราก็จะทราบแล้วค่ะว่า ผลผลิตที่ได้จะได้เท่าไหร่นะคะ
ได้เท่าไหร่
ค่ะแล้วก็เชิญพี่สมคิดกับคุณปราโมทร่วมพิสูจน์เป็นสักขีพยานร่วมกันด้วยนะคะ ค่ะ
ครับครับครับ นี่ครับ ถอนขึ้นมาแล้วครับของจริงเลย ของจริงนะครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชมผลงานของผลิตภัณฑ์ปลาทองนะคะ
ครับ ได้1 เดือนกับ 4 วัน
ค่ะนี่ก็คือผลงานของผลิตภัณฑ์ปลาทองนะคะไม่ทราบว่าทั้ง3ท่านพอใจในผลงานของปลาทองไหมคะ
พอใจครับ สวยมากเลยครับ
ค่ะ
พอใจมากครับ
พอใจมากนะคะ ก็ต้องขอบคุณบริษัท CIG 2009 นะคะ ที่มอบผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับเกษตรกร แล้วก็ ให้ความปลอดภัยกับชีวิตของพวกเราที่จะได้บริโภคพืชผักที่ปลอดสารพิษกันจริง ๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เยี่ยมค่ะ